สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาอ่านหนังสือกุ้งกิ้งจ้า
โอเค let's go.
เริ่มจากต้นแรกค่ะ
เร็วเข้า
เริ่มจากอะไรก่อนนะ
อ่ะ
กุ้งกิ้ง go is
Go to supermarket.
supermarket
Go to the market.
ลูกจ๋าไปตลาดไหม
อือฮึ
ไปค่ะแม่ หนูยังเล่นอยู่ โอเคจ้า
เอ๊ะมีอะไรหมดบ้างนะพูดดิ
แม่เตรียมจุดหมาย ว่า
อืม
จะเอาอะไรดีนะ แล้วแล้วแล้วลูกเตรียมของอยู่ ถึงซูเปอร์มาร์เก็ตแล้ว นี่ไง รูปซูเปอร์มาร์เก็ต นี่ไงมี ต้องจับมือกันจะได้ไม่หลงทาง
อืม
จริงๆมีปลา ชอบปลาใจใจ
ว้าว
ชอบปลา ชอบปลามาก
อืม
ๆ แล้ว chicken cow pig แล้วกุ้งกิ้งทำไมต้องมีผลไม้เยอะแยะเลยอะคะ
Vegetable
เพราะ
อืม
ถ้ากินผลไม้จะแข็งแรงไงจ๊ะ
อืม
แม่หนูเอาตามันขึ้นจีไปไหนแล้วแม่จะเอาส้มเจให้แล้วไม่ต้องมีแตงโมกับมังคุดกับมังกรฟรุตกับ
Dragon fruit ลูก
ส้มอ่ะ
อืม
ส้มก็ถ้ากินผลไม้เยอะๆก็จะแข็งแรงอีกนะจ๊ะ
อืม
นี่ไงจ๊ะถึงชั้นแล้ว นี่ก็คือชูการ์ซอสวาซาบิซอสกับลุงยังเก็บขังอยู่
โอเค ต่อไป
Eggs. Chicken is eggs.
อืม
Eggs.
Duck
Duck.
อันนั้น bird อะไข่นกกระทาแม่ก็ไม่รู้เรียกว่าอะไร
ไข่นกกระทา And egg pink.
ไข่เยี่ยวม้า
ไข่เยี่ยวม้า แล้วเอ็กไข่ไข่ที่มันมีสีตามมา
นั่นแหละอันนี้ไข่เยี่ยวม้า
คุณยายขายตีตี มีเอกด้วย แม่ชอบเอกจัง แม่ก็ซื้อเอกได้ไหมได้สิคะ แม่ขอบคุณนะคะ ที่แต่งไอติมอ่ะหนูเป็นเด็กดีมากๆเลย จะลูก บุญกินกับป้าจนไว แล้วก็ทำกับข้าวให้กุ้งกิ้งกิน กับให้ตุ๊กตากุ้งกิ้งกิน
จบยัง
เจ็บแล้ว
จบแล้วทำไงคะ
เรื่องกุ้งกิ้ง
สวัสดีอะคะ
มันจะมีอันนี้ด้วยนะคะ
คนแต่ง
คุณแต่ง
ผู้เขียน
คุณแต่งเขาเขียน
ผู้เขียนเรื่องกับผู้วาดภาพ คนนี้เป็นคนเขียนเรื่อง
เขาชื่อว่าอะไรอ่ะ
พี่ฟาง
พี่ฟางเนี่ย
พี่เล็กเป็นคนวาด
นี่ชื่ออะ
พี่ฟาง
ชื่อว่าพี่ฟ้า
มนฤดี ทองกลอย พี่ฟาง เกิดวันเดียวกับแม่เลย
<laughs>